ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ ก่อนอื่นเลยน้องๆรู้ไหมคะว่าปริมาณสัมพันธ์ ความหมายที่แท้จริงแล้ว หมายถึงอะไร เดี๋ยวพี่จะบอกความหมายแล้วให้น้องๆจดตามนะคะ ปริมาณสารสัมพันธ์นะคะก็คือ การศึกษาความสัมพันธ์เชิงปริมาณระหว่างสารต่างๆ ที่เกี่ยวข้องในสมการเคมี ไม่ว่าจะเป็นสารตั้งต้นหรือผลิตภัณฑ์ โดยใช้สูตรเคมีและสมการเคมีเป็นพื้นฐานในการคำนวณ เช่น การคำนวณหาจำนวนโมล มวล ปริมาตร หรือจำนวนโมเลกุลของสารต่างๆ ที่เกิดขึ้น หรือใช้ในปฏิกิริยาเคมี โดยหลักๆแล้วในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์นะคะ เราจะเรียน 3 เนื้อหาหลักๆ ก็คือมวลอะตอม และมวลโมเลกุล โมล สมการเคมี และการดุลสมการเคมี พี่เชื่อว่าน้องๆ เคยเรียนจากมัธยมปลายกันมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนกันนะคะ ก็คือมวลอะตอม และมวลโมเลกุล และน้องๆทราบหรือไม่ว่ามวลอะตอมคืออะไร มวลอะตอมนะคะก็คือ มวลของอะตอมธาตุหนึ่งๆ ซึ่งมักจะระบุในหน่วย AMU หรือบางครั้งใช้ในหน่วยกรัมต่อโมล ในการคำนวณทางเคมี มวลอะตอมนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ Atomic mass หรือ Atomic weight นั่นเองค่ะ ในปัจจุบันนะคะ ใช้ธาตุคาร์บอน 12 แทนธาตุ H โดยกำหนดให้ 1 AMU มีค่าเท่ากับ 1/12 ของน้ำหนักของธาตุคาร์บอน 12 จำนวน 1 อะตอม กล่าวคือ น้ำหนักของคาร์บอน 12 จำนวน 1 อะตอม เท่ากับ 19.92 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม จะได้ว่า 1 AMU เท่ากับ 1/12 คูณ 19.92 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม ดังนั้น 1 AMU เท่ากับ 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันนี้ก็คือสูตรที่เราจะใช้กันโดยทั่วไปเลยนะคะ แต่น้องๆก็คงสงสัยใช่ไหมคะว่า 1 AMU คืออะไร 1 AMU นะคะ AMU เป็นหน่วย ของมวลอะตอมนะคะ ก็คือมาจากคำว่า Atomic Mass Unit อันนี้คือหน่วยของมวลอะตอมนะคะ เผื่อน้องๆบางคนยังไม่รู้เนาะ จากความสัมพันธ์ ข้างบนนะคะ จะกล่าวได้ว่า มวลอะตอมของธาตุ ก็คือเท่ากับ น้ำหนักของธาตุจำนวน1อะตอมส่วน 1.66 คูณ 10 ยกกำลังลบ 24 กรัม อันนี้พี่ขอรวบรัดสูตรเลยนะ น้องๆคนไหนไม่เข้าใจสามารถยกมือถามได้นะคะ ต่อมาเราก็จะมาเรียนรู้กันในเรื่องของโมล โมลเป็นหน่วย พื้นฐานสำหรับวัดปริมาณสสารในหน่วย SI 1 โมล คือปริมาณของสสารที่มี ไหน พี่ขอถามหน่อยว่าหน่วย SI คืออะไร มีใครตอบได้บ้าง หน่วย SI นะคะก็คือ หน่วยระบบสากล เป็นหน่วยมาตรฐานที่ใช้กันทั่วโลกในการวัดค่าทางวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และวิศวกรรมศาสตร์ เพื่อให้เกิดความเข้าใจตรงกันนะคะ หน่วย SI หรือ SI Unit ย่อมาจากคำว่า International System of Unit ส่วนในเรื่องนี้หน่วย SI ที่เราจะมาใช้กันนะคะก็คือ มวล มีหน่วยเป็น กรัมหรือกิโลกรัม ปริมาณของสาร มีหน่วยเป็น โมล ปริมาณของสสารที่มีจะมีค่าเท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อนุภาคนะคะ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 น้องๆ พอจะรู้ไหมคะว่าคือเลขอะไร ใช่แล้วค่ะ ถูกต้องมันก็คือเลขอะโวกาโดนั่นเองนะคะ เราจะไปดูตัวอย่างการคำนวณเลยนะคะ การคำนวณโมลนะคะ ตัวอย่างที่ 1 ธาตุ A 0.5 โมลอะตอม ก็หมายถึง ธาตุ A จำนวน 0.5 คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 น้องๆเอาเครื่องคิดเลขกันมาใช่ไหมคะ พี่อยากรู้คำตอบว่า โมลอะตอมของธาตุ A มีค่าเท่าไหร่ค่ะ ให้น้องๆกดเครื่องคิดเลขแล้วตอบพี่มาได้เลยนะคะ ใช่ค่ะ โมลอะตอมของธาตุ A ก็คือ 3.01 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อะตอม ส่วนข้อที่ 2 นะคะ เป็นธาตุ Sn หรือว่า D บวกนั่นเองค่ะ พี่ยกตัวอย่างให้ D บวก 2 โมลโมเลกุลนะคะ ให้หาจำนวนโมลโมเลกุลของธาตุ D บวกว่าได้เท่าไหร่ กับโมลของคลอรีน โมลของคลอรีนจะเป็นโมลไอออนนะคะ โมลของธาตุ D บวกจะเท่ากับ เท่าไหร่เอ่ย 1.204 คูณ 10 ยกกำลัง 23 โมเลกุล ไหนน้องๆคนไหนคิดแล้วออกมาเท่ากับพี่บ้าง ส่วนโมลไอออนของธาตุคลอรีนนะคะ จะเท่ากับ 1.806 คูณ 10 กำลัง 23 ไอออน เรื่องนี้ไม่ยากเลยนะคะ ดังนั้นความสัมพันธ์ของจำนวนโมลกับจำนวนอนุภาคก็คือจำนวนโมลเท่ากับจำนวนอนุภาคส่วนด้วย 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 อนุภาคต่อโมลนะคะ นอกจากความสัมพันธ์กับจำนวนอนุภาคแล้วจำนวนโมลยังสัมพันธ์กับมวลโมเลกุลด้วย โดยสารจำนวน 1 โมลจะมีปริมาณเท่ากับจำนวนโมลโมเลกุลของสารนั้นในหน่วยกรัม เช่น ฟอสฟอรัส 30.97 กรัม ดังนั้นโมเลกุลของฟอสฟอรัสเท่ากับ 1 โมล ก็คือ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 นั่นเอง ดังนั้นจะได้ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโมลกับมวลโมเลกุลได้ดังหน้าต่อไปนี้ ดังนั้น จำนวนโมลต้องเท่ากับน้ำหนักของสาร น้ำหนักของสารเราจะ ชั่งเป็นกรัมนะคะ ส่วนด้วยมวลโมเลกุล มีหน่วยเป็นกรัมต่อโมล กรณีของสารที่มีสถานะเป็นแก๊ส การชั่งน้ำหนักของสารจึงเป็นเรื่องที่ทำได้ยาก นอกจากนี้ปริมาตรของแก๊สจะเปลี่ยนแปลงตามอุณหภูมิและความดัน อุณหภูมิจะมีหน่วยเป็นตัว T นะคะ และความดันมีหน่วยเป็น P ขออภัยค่ะ สัญลักษณ์แทนอุณหภูมิคือตัว T และความดันแทนตัว P นะคะ นักวิทยาศาสตร์จึงกำหนดให้แก๊สจำนวน 1 โมลมีปริมาตรเท่ากับ 22.4 ลิตร ที่สภาวะอุณหภูมิและความดันมาตรฐาน หรือที่ STP Standard Temperature and Pressure ซึ่งเป็นสภาวะที่มีอุณหภูมิ 0 องศาเซลเซียส และความดัน 1 บรรยากาศ ดังนั้นความสัมพันธ์ของจำนวนโมลกับปริมาตรของแก๊สที่ STP ก็คือ จำนวนโมลเท่ากับปริมาตรของแก๊สที่ STP มีหน่วยเป็นลิตร ส่วนด้วย 22.4 มีหน่วยเป็นลิตรต่อโมล อันนี้ก็จะเป็น รูปภาพประกอบการสรุปสูตรทั้งหมดนะคะ ต่อมาเราจะมาเรียนรู้เรื่องตัวอย่างการคำนวณ โจทย์ของพี่นะคะก็จะให้เป็นว่ากำหนดให้โซเดียมคลอไรด์หรือ NaCl ของเราที่เราคุ้นๆกันมาบ้างแล้วนะคะ มีน้ำหนักเป็น 58.5 กรัม พี่จะให้น้องๆคำนวณ เราจะคำนวณไปพร้อมๆกันนะคะ จงคำนวณหา โมลของโซเดียมคลอไรด์ คำนวณหาโมลของโซเดียมคลอไรด์ โมลสูตรคืออะไร น้องๆสามารถกลับไปดูที่พี่ปริ้นใบข้างบนที่พี่สอนก่อนหน้านี้มาให้ ได้เลยนะคะ ก็จะมาจาก N ใช่ไหมคะ จำนวนโมล คำนวณโมล เราจะหาโมลนะคะ โมลคือ N N เท่ากับเท่าไหร่ N สูตรก็คือ N เท่ากับ G ส่วน MW G พี่ให้ G มาเท่าไหร่ อันนี้จะเป็น G ใช่ไหมคะ G ก็ต้องเท่ากับ 58.5 กรัม ส่วนด้วยมวลโมเลกุล มวลโมเลกุลหาได้จาก โซเดียม โซเดียมมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ โซเดียมมีมวลโมเลกุล 23 ใช่ไหมคะ NaCl โซเดียมคลอไรด์ก็ มวลโมเลกุลก็ต้องเท่ากับ 23 บวกคลอไรด์มวลโมเลกุลเท่ากับ 35.5 นะคะ ก็ต้องเป็นเท่ากับ 58.5 ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะเราก็จะมาที่ตัวอย่างการคำนวณของเรากันเลยนะคะ พี่จะกำหนดให้ โซเดียมคลอไรด์มี น้ำหนักเท่ากับ 58.5 กรัมนะคะ พี่จะให้น้องๆหา โมลของโซเดียมคลอไรด์ น้องๆรู้กันไหมว่าการคำนวณหาโมลของโซเดียมคลอไรด์น้องๆต้องใช้สูตรไหน มีใครตอบพี่ได้ไหม โอเค ใช้สูตร N เท่ากับ G ส่วน MW N นะคะก็คือจำนวน โมล ส่วน G คืออะไร G คือน้ำหนัก ของโซเดียมคลอไรด์ ส่วน MW คือ มวลโมเลกุล ของโซเดียมคลอไรด์ เราจะแทนค่านะคะ น้ำหนักของโซเดียมคลอไรด์เมื่อกี้ก็คือเท่าไหร่ นี่ใช่ไหม 58.5 กรัม ส่วนด้วยมวลโมเลกุล มวลโมเลกุล คือเท่าไหร่ ใครรู้บ้างเอ่ย มวลโมเลกุลก็ เราจะเอามวลโมเลกุลของโซเดียมกับคลอไรด์มาบวกกันนะคะ ก็จะมี โซเดียมมวลโมเลกุลก็เท่ากับ เท่าไหร่ 23 ของคลอไรด์มีมวลโมเลกุลเท่ากับ 35.5 ใช่ไหม เราก็ต้องเอา 23 มาบวกกับ 35.5 ก็จะได้เป็นเท่ากับ 58.5 กรัม per โมล หน่วยสำคัญนะ แล้วก็จะเอามวลโมเลกุลมาใส่ 58.5 กรัม per โมลใช่ไหม สิ่งที่เราจะตัดได้ก็คือตัดกรัมออก เพราะว่ามันเหมือนกัน เราจะหาในหน่วยโมล เราจะหาโมลใช่ไหม เราก็ต้องตัด ออก ใส่หน่วยไปก่อน แล้ว 58.5 หาร 58.5 มันก็จะได้เท่ากับ 1 โมลใช่ไหม ซึ่ง ตอบได้ว่าโมลของโซเดียมคลอไรด์เท่ากับ 1 โมลนั่นเอง ต่อมานะคะ เราจะมา คำนวณหา โมเลกุลของแอมโมเนียของโซเดียมคลอไรด์ หาโมเลกุล มวลโมเลกุลหาได้จากสูตรไหน สูตร N เท่ากับ N ส่วน 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล per โมล N เท่ากับเท่าไหร่ N เท่ากับ N คูณ 6.02 คูณ 10 N ก็คือจำนวนโมลใช่ไหมที่เราหาได้จากข้อเมื่อกี้ มีค่าเท่ากับเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 1 โมล แล้วก็จะเอา 1 คูณกับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล per โมล <coughs> หรือว่าถ้าน้องไม่อยากเขียนข้างๆ เราสามารถเขียนด้านล่างก็ได้ น้องจะได้เข้าใจง่ายขึ้น แล้วก็จะตัดโมลกับโมลออก ก็จะได้เหลือแค่โมเลกุลที่เราต้องการจะทราบ ก็จะได้เป็น เท่าไหร่เอ่ย 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 โมเลกุล นี่พี่ยกตัวอย่างมาให้ง่ายมาก แล้วก็ต่อมาจะเป็นการคำนวณอะตอมของโซเดียมและคลอรีน 1 เราจะหา มวลอะตอมของโซเดียมใช่ เราจะหา มวลอะตอมของโซเดียมก็คือ โซเดียม Na ใช่ไหม หามวลอะตอมหาได้จากอะไร ต้องเอาไปคูณกับอะไร มีใครตอบพี่ได้หรือเปล่า เราก็จะหาก่อนนะ หา N ของโซเดียมเท่ากับ 1 คูณ 1 โมลเท่ากับ 1 คูณ 1 ได้ 1 โมล เราจะมาหาต่อนะ เท่ากับ N คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม per โมล จะได้เป็นเท่ากับ 1 โมล คูณ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม per โมล ซึ่งโมลตัดโมลได้ ก็จะได้เท่ากับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 อะตอม ต่อมานะคะ เราก็จะมาหา มวลอะตอมของ คลอรีน อ๋อ ขออภัยค่ะ นี่เราลืมตรงไหน ลืมตรงนี้ใช่ไหมว่า N ต้องเป็น เท่าไหร่ N ต้องเป็น 23 ใช่ไหม ใช่ N ต้องเป็น 23 ดังนั้นอันนี้ก็จะได้เป็น 23 โมล เราก็ต้องเอา 23 ไปคูณกับ 6.02 คูณ 10 กำลัง 23 จะได้เท่ากับเท่าไหร่ จะได้เป็น 1.3846 คูณ 10 กำลัง 20 เท่าไหร่ 25 นี่ต่อมาเราก็จะมาหาของมวลอะตอมของคลอรีน หาได้จาก N คลอรีนเท่ากับคลอรีนมีมวลโมเลกุลเท่าไหร่ คลอรีนมีมวลโมเลกุล 35.5 คูณกับ 1 โมล เท่ากับเท่าไหร่ ก็เท่ากับ 35.5 นั่นแหละเนาะ อะตอม per โมล ก็จะเป็น Cl เท่ากับคลอรีนเท่ากับ 35.5 โมล คูณ 6.02 10 ยกกำลัง 23 อะตอม per โมล แล้วก็จะต้องตัดโมลออกไป เพราะว่าเราต้องการหาแค่มวลอะตอมนะ 35.5 คูณ 10 กำลัง ขออภัยค่ะ เราต้องหา 35.5 คูณ 6.02 คูณ 10 ยกกำลัง 23 ได้เท่าไหร่ จะได้เป็น 2.1371 คูณ 10 ยกกำลัง 25 อะตอมนั่นเอง